สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ FC ของป้ามี่นะคะ วันนี้ป้ามี่จะมาทำแกงอ่อมนะคะ แกงอ่อมแบบว่าให้เพื่อนต่างชาติดูด้วยนะคะป้ามี่วันนี้ไม่มีไมค์นะคะป้ามี่ลืมค่ะ กลับมาจากที่ทำงานก็เลยไม่ได้เตรียมนะคะ ก็มีเพื่อนต่างชาติสวิสนะคะ อยากจะเห็นว่าแกงอ่อมทำอย่างไร แต่ว่าจริงๆ แกงอ่อมไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ แต่ป้ามี่ก็จะลงน้ำมันกับหอมไปนิดหนึ่งเพื่อให้ต่างชาติเขาแบบว่ามีรสชาติออกมันนิดหนึ่งเนาะค่ะก็เดี๋ยวบอกก่อนนะคะ อันนี้เป็นเนื้อไก่แล้วก็เนื้อปลาป่นนะคะ เนื้อไก่ที่เราตำละเอียดแล้วนะคะตอนนี้ป้ามี่ก็ไฟอ่อนก่อน ใช้เตาแก๊สนะคะ วันนี้ป้ามี่ใช้เตาแก๊สนะคะ ใช้ปิกนิกนะคะ กลับจากที่ทำงานป้ามี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ แล้วก็มาทำสวนต่อเลย มาทำต้นไม้ต่อที่บ้านนะก็กระมอมกระแมมค่ะ โอเค อันนี้จะเป็นเนื้อไก่ที่ป้ามี่ต้มแล้วเอามาตำนะคะ แล้วก็มีเนื้อปลาแห้งด้วยนะคะ เนื้อปลาแห้งด้วยค่ะ ผัดก่อน จริงๆเขาสุกแล้วนะคะ แต่ป้ามี่อยากให้มีความหอมนิดนึง ก็ผัดให้เขาแบบหอมๆนิดนึง จริงๆแล้วแกงอ่อมของอีสานจริงๆก็ต้องมีน้ำย่านาง มีปลาร้านะคะ แต่ทีนี้ป้ามี่จะให้เพื่อนเพื่อนต่างชาติของป้ามี่ได้ชิมด้วยเนาะป้ามี่ก็จะมีไม่เป็นไรค่ะ เราไม่มีปลาร้าแต่ว่าเราก็มีปลาเค็มแทนนิดหนึ่งนะคะ ไม่ต้องไปบี้ให้มันเล็กมากปลาเค็มนะคะป้ามี่ใส่ลงไปนิดหนึ่งนะคะคั่วให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ อร่อยมากเลยล่ะ เป็นเนื้อปลาป่นนะคะ ปลาป่นก็น้องสาวนะคะ ปลาป่นน้องสาวก็ส่งมาให้นะคะ เป็นปลาแห้งนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อไก่ผสมบ้างนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวป้ามี่ก็จะบอกเพื่อนเป็นภาษาอังกฤษเองนะคะคั่วให้เขาหอมก่อนนะคะกับน้ำมันแล้วก็เติมน้ำไปคลุกคลิกโอเค ทีนี้ป้ามี่ก็จะใส่เป็นใบมะกรูดนะคะพริกสดนะคะ ใส่ประมาณนี้อยากเผ็ดก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นตะไคร้เราจะไม่ลงไปคั่วนะคะ เดี๋ยวน้องตะไคร้จะไม่หอมนะคะ ประมาณนี้เลย หัวหอมนะคะ ก็ไม่ต้องมีอะไรเยอะ ทีนี้เราก็ใส่เป็นน้ำปลานะคะ เยอะนิดหนึ่งนะคะ เพราะเดี๋ยวต้องเติมน้ำอีกนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ เป็นสองยี่ห้อนี้เลยนะคะ อร่อยมาก ก็จะเป็นเห็ดนี้ป้ามี่ลวกแล้วนะคะ จะเป็นเห็ดเข็มทองนะคะ เพราะว่าป้าเล็กชอบนะคะ ป้ามี่ก็เลยเอาเยอะนิดหนึ่ง ใส่เยอะนิดหนึ่ง หน่อไม้นะคะ น้องๆ ขา หน่อไม้ป้ามี่ก็ต้มสุกแล้วนะคะ อ่อนมากเลยนะคะ ผู้เฒ่าเคี้ยวแก่ๆ ไม่ไหวนะคะ วันนี้รายการผักทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ อื้อหือ หอมมากเลย คือป้ามี่เองจริงๆ ใส่น้ำปลาร้าจะอร่อยมากนะคะ แต่ว่าป้ามี่ คุณหมอก็ของดปลาร้าก่อนเนาะ ป้ามี่ก็เลยเพื่อสุขภาพอะ เราร่างกายไม่ค่อยดีนะคะ ก็ทีนี้จะเป็นรายการผักล้วนๆ นะคะ ก็จะเป็นฟักทองนะคะ เป็นฟักทอง ใส่นึ่งด้วยกันลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวป้ามี่ก็จะเติมน้ำนะคะ ตอนนี้ให้นางแบบออกกลิ่นข่าตะไคร้หอมๆ ก่อนนะคะ จริงๆ แล้วเนี่ยทุกคนสามารถที่จะ ตะไคร้เนี่ยทำได้หลายอย่างนะคะ เอาไปโขลกก่อนก็ได้นะคะ ไปโขลกก่อนได้นะคะ ไปตำแบบว่าตำไม่ต้องให้เขาละเอียดมากนะคะ คือทำแบบอีสานนี่ได้หลายอย่าง ใส่น้ำยะนาง ใส่ ต้องเติมน้ำลงไปหน่อย ใส่น้ำยะนางลงไปได้นะคะ แต่ทีนี้ป้ามี่อ่ะก็ไม่ได้เตรียมพร้อมเรื่องน้ำยะนงยะนางก็ไม่เตรียมนะคะ จริงๆ แล้วของชาวอีสานจะไม่ใส่น้ำมันเลยนะคะ แต่ป้ามี่ที่ต้องใช้นี่เพราะว่าป้ามี่ต้องการให้ต่างชาติเขาทานด้วยนะคะ เพื่อนของป้ามี่มาจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็คือคุณมิเรียกับพี่มาร์คเรานั่นเองนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนได้เห็นด้วยว่าโอเค เรามีการเติมน้ำมันไปหน่อยนะคะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะป้ามี่ก็จะมีน้องมะเขือหน่อยนะคะ รายการผักทั้งนั้นเลย แต่ว่าโอเค เนื้อไก่กับปลาเราก็เยอะเหมือนกันนะคะ ก็จะนัวอยู่พอสมควรละ ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ป้ามี่ตอนนี้ไม่ได้อัปโหลดอะไรเลยนะคะ ก็มีแต่น้องลิซ่านิดๆหน่อยๆ เพราะว่าป้ามี่เองติดไปต่างจังหวัดเยี่ยมคุณยาย แล้วก็กลับมาก็ต้องรีบทำงานด้วยนะคะ ก็เลยค่อนข้างจะไม่ค่อยได้ทักทายนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ก็ปิดนะคะ คอมเมนต์ป้ามี่ปิด นานๆจะได้เห็นทีก็ไปกดไอ้นี่ไม่ได้เลยนะคะ ไปกดที่จะตอบไม่ได้นะคะ มันเป็นการอยู่ในช่อง ก็มีปัญหานิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เติมน้ำนิดนึง ก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆคะ ยังไงป้ามี่ก็ขออภัยด้วย แล้ววันนี้คลิปนี้อาจจะเสียงไม่ค่อยชัดเจนนะคะ เพราะว่าป้าไม่ได้ใช้ไมค์นะคะ เพิ่งกลับมานะคะ จากดูงานแล้วก็รีบเลยนะคะ รีบเลย น้องๆ เพื่อนๆ คนไหนที่จะใส่เป็นเครื่องปรุงรสก็ได้นะคะ ป้ามี่เติมซีอิ๊วขาวราดไปอีกนิดนึง ก็คือใส่ได้นะคะ ผงชูรสอะไรประมาณนี้นะคะ ใส่ได้เลยนะคะ ทีนี้ก็จะมีผักชีลาวนะคะ เราจะต้องใส่ผักชีลาวแล้วก็เป็นใบแมงลักนั่นเองนะคะ ใบแมงลักนั่นเอง แต่เดี๋ยวป้ามี่จะกบเอาข้างล่างขึ้นข้างบนก่อน เห็ดเข็มทองจะเยอะนิดหนึ่ง แต่จริงไม่ควรจะไปกบเขานะ เดี๋ยวเราจะเร่งไฟนะคะ ก็ป้ามี่เองวันนี้ที่มาทำให้เพื่อนๆดูวันนี้ก็ป้ามี่เองอยากจะมาทักทายนะคะ มาทักทายเพื่อนๆ โอ้ ไฟแรงเกิน อยากจะมาทักทายเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ความที่ไม่สะดวกเจอหน้าตากันนะคะ ขอบคุณ FC ของป้ามี่ แล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ ที่กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ป้ามี่นะคะ ขอให้ทุกคนอิ่มอร่อยไปกับแกงอ่อมของป้ามี่นะคะ แล้วก็ป้ามี่จะขอตัดคลิปแค่นี้เลยนะคะ ก็เหลือแค่ผักชีลาว แล้วก็ใบแมงลักนะคะ เท่านี้เอง ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ คิดถึงมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย